Hotline Thailand.
สายตรวจสิ่งแวดล้อมวันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่กันณพื้นที่คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี สถานที่แห่งนี้ได้พัฒนาขึ้นเป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเป็นแหล่งสร้างอาหาร สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับนักศึกษาและประชาชน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 หลายท่านคงอยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่า ศูนย์แห่งนี้มีการบริหารจัดการกันอย่างไร และสามารถช่วยเหลือชุมชนด้วยวิธีไหน เชิญไปพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เสนาะกลิ่นงาม อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ที่จะมากล่าวถึงรายละเอียดของศูนย์การเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแห่งนี้กันค่ะ
ครับสวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์เสนาะกลิ่นงามอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีมี flagship หรือวิสัยทัศน์ชัดเจนว่าเราจะมีความโดดเด่นด้านการอาหารและการท่องเที่ยว นะครับในส่วนของด้านอาหารเรื่องการเกษตรนะครับ เราใช้แผ่นดินของมหาวิทยาลัยนะครับที่มีอยู่ในการที่จะพัฒนาไปสู่ศูนย์การเรียนรู้ด้านเกษตร ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ต้นทุนเรามีเยอะครับเรามีคณะเกษตรเทคโนโลยีการเกษตรมีครูบาอาจารย์มีนักศึกษามีชุมชนมีสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์มากมายเพราะนั้นเราจึงใช้พื้นที่ของเราเนี่ยครับรองรับด้วยภายใต้โรคระบาดโควิด -19 ในการที่จะพัฒนาพื้นที่ของเราวัตถุประสงค์หลักเรามีอยู่ 2-3 ประการประการที่1นะครับเราจะใช้เป็นศูนย์การเรียนรู้ศูนย์ฝึกปฏิบัติของครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ด้านพืชไร่พืชสวนด้านสัตวศาสตร์สัตวบาลที่เราเปิดสอนอยู่แล้วนะครับในการเป็นที่จัดการของนักศึกษา2เราจะใช้พืชพันธุ์ธัญญาหารที่ได้จากสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับตามมาตรฐานเราพยายามผลักดันให้ได้มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ให้ได้ไม่ว่าจะเป็นดาวที่1ดาวที่2หรือดาวที่3ภายใต้ความร่วมมือของพัฒนาที่ดินนะครับ แล้วก็หน่วยภาคเอกชนและสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์ อันนี้เราจะทำงานร่วมกันประเด็นวัตถุประสงค์ข้อที่3ก็คือพืชผักธัญญาหารที่ได้เนี่ยส่วนหนึ่งเราก็จะแจกจ่ายให้กับชุมชนสังคมภายในสังคมของมหาวิทยาลัยและสังคมภายนอกเพื่อ ลดรายจ่ายของชาวบ้านนะครับของนักศึกษาของบุคลากรในภาวะวิกฤตที่ไม่มีงานทำกันทั้งหลายและเป็นแหล่งจ้างงาน ของนักศึกษาระหว่างเรียนของบัณฑิตที่จบไปแล้วไม่ว่าบัณฑิตของราชภัฏหรือบัณฑิตที่อื่นยังไม่มีงานทำที่นี่จะเป็นแหล่งการทำงานในขณะเดียวกันเราก็เปิดให้ประชาชนนะครับที่ไม่มีทำงานเป็นแหล่งทำงานของประชาชนและที่สำคัญก็ได้พืชพันธุ์ธัญญาหารเลี้ยงของประชาคมพวกเราส่วนหนึ่งเราก็จะให้เป็นการจำหน่ายนะครับก็คือส่วนที่มีเราก็กินแบ่งปันที่เหลือก็เอาไปจำหน่ายเพื่อจะเอาเป็นต้นทุนในเป็นหมุนเวียนในรอบต่อไปครับหลายเรื่องที่เราดำเนินการไปแล้วตั้งแต่โรงเรียนอาหารนานาชาติหลักสูตรอาหารและการท่องเที่ยวหลักสูตรเชฟหลักสูตรท่องเที่ยวที่เป็นภาษาต่างประเทศเป็นหลัก ในสุดเราก็กลับมาด้านอาหาร แล้วก็มีอาหารต้นน้ำอาหารกลางน้ำและปลายน้ำต้นน้ำก็คือเกษตรพืชเกษตรสัตว์ที่ได้มาตรฐาน อาหารกลางน้ำก็คืออาหารแปรรูปจากบนโต๊ะรวมถึงอาหารที่จะไปสู่ การกินก็ from farm to table เราคิดเรื่องนี้มานานแล้วก็ทำไปบางส่วน แต่ว่าในวิกฤตก็มีโอกาสคือในภาวะที่โคโรนานะครับโรคระบาดโคโรนาหรือโควิด -19 ที่เกิดขึ้น เราก็มาประชุมกับผู้บริหารว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย พื้นที่ตรงใดที่เราจะใช้เพื่อการเกษตร นะครับที่จะให้ คนในประชาคมของมหาวิทยาลัยเองไม่ว่าคณาจารย์นักศึกษาหรือบุคลากรภาคสนามแม่บ้านทำไงให้มีพืชพันธุ์อาหารได้ฐานรวมถึงชุมชนรอบนอก ในที่สุดก็ได้แนวคิดว่าเราพบว่าที่ดินของเราที่มีอยู่รกร้างว่างเปล่าตรงนี้นะครับ ก็เป็นที่ดินที่เรามีอยู่แล้วเปล่าทิ้งมาหลายสิบปี เราก็ใช้เพื่อการเกษตรเพราะนั้นเราก็เลยมาแบ่งโซนนะครับใกล้ๆกับที่พักของอาจารย์ เราจะทำแนวคิดซ้อนอยู่2เรื่อง1ทำให้เป็นสวนสาธารณะ พืชผักแล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับสำหรับเดินพักเป็นลานพักผ่อน ในที่สุดแล้วก็แบ่งโซนของสัตว์ปีกนะครับ โซนของสัตว์ปีกทุกวันนี้มันอยู่ด้านทิศเหนือ ต่อไปเราจะย้ายไปอยู่ด้านทิศใต้ทั้งหมดก็คือสัตว์ปีกแล้วก็สัตว์กีบสัตว์กีบก็มีหมูมีวัว มีแกะมีแพะนะครับตอนนี้เรากำลังเตรียมการเรื่องนี้อยู่และเข้าสภาไปเรียบร้อยแล้ว แต่ในปัจจุบันนี้ที่เราใช้อยู่นะครับโซนทางด้านทิศเหนือบางส่วนยังเป็นโซนเรื่องเลี้ยงไก่อยู่เพื่อเราต้องการให้ได้ไข่ไก่ใช้บริโภคกับประชาชนสังคมภายนอก ต่อมาคือเรื่องของพืช ตอนนี้ก็มีพืชที่ใช้กับพวกแกะเลือกแพะก็คือเรื่อง หญ้าเนเปียกับหญ้าละหวานตอนนี้เด็กนักศึกษาก็ดำเนินการไปแล้ว นักศึกษาบางคนก็เดินบ้านทางไกลก็ไม่ได้กลับบ้านก็อยู่ที่นี่บางคนที่บ้านใกล้ก็อยู่ที่นี่เพื่อจะทำเกษตรตามปรัชญาและแนวคิดของสาขาตนเองในขณะเดียวกันส่วนหนึ่งก็นักศึกษาเขาก็พยายามทดลองการเลี้ยงสัตว์ด้วยหญ้าเนเปียหญ้าหวานหญ้าหมัก ว่าชนิดใดที่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ดีกว่ากัน นะครับเพื่อจะเอาผลไปใช้ในการฝึกงานในอนาคต ในขณะเดียวกันส่วนที่เหลือนะครับชุมชนรอบนอกก็มาสามารถใช้บริการมาซื้อมาหามาใช้ที่นี่นะครับ ไปเลี้ยงสัตว์ของตนเองในภาวะที่โรคระบาดนี้อยู่ ส่วนโซนด้านทิศใต้นะครับโซนด้านทิศใต้เราก็เตรียมการเช่นเดียวกันตอนนี้เราก็เตรียมการเรื่องของนอกจากฟาร์มของสัตว์ที่ฟาร์ม smart farm อยู่ทั้งหมดนะครับก็จะเป็นฟาร์มพืชไร่พืชสวนนะครับรวมถึงพืชผักทั้งต่างที่มันอยู่ในสามารถบริโภคระยะสั้นได้เลยกับระยะกลาง ระยะกลางส่วนใหญ่เราก็ใช้พืชในที่มีอยู่ในถิ่นเพชรบุรีอยู่แล้วนะครับไม่ว่าเป็นกล้วยหอมพวกมะนาวสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันดังด้านทิศตะวันตกนะครับเราก็จะปลูกทางด้านสมุนไพรไทย สมุนไพรไทยนี่มันเป็นประโยชน์กับสาขาแพทย์แผนไทยเราซึ่งทุกวันนี้นะครับเด็กนักศึกษาแพทย์แผนไทยก็ต้องใช้สมุนไพรก็ในการผลิต และก็ใช้การนวดไทยเพราะเราเปิดศูนย์การนวดและบริการแพทย์แผนไทยอยู่ที่นี่เพราะนั้นการจัดโซนพื้นที่นะครับในขณะเดียวกันในห้องปฏิบัติการของเราเนี่ยห้องเพาะเนื้อเยื่อห้องแปรรูปอาหารทั้งหลายนะครับก็อยู่ทางด้านทิศใต้อยู่ในอาคารเพราะนั้นสรุปได้ว่าในโซนพื้นที่เรามีความพร้อม นะครับในเรื่องของสัตว์นะครับ สัตว์ของพืชและผักผลไม้และก็การแปรรูป ทีนี้วิธีการที่เราจะจัดโซนพื้นที่แล้วเป้าหมายเราก็ต้องการที่จะให้คนในพื้นที่มีส่วน พวกสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์ที่เป็นเครือข่ายของเรา บุคลากรที่มีความรู้ความชำนาญเฉพาะอย่างก็มาใช้โซนพื้นที่ที่เรากำหนดนี่แหละมาใช้เป็นความรู้ความสามารถร่วมกับคณาจารย์และนักศึกษาของเราสิ่งที่เราได้กล่าวไปทั้งหมดนะครับที่เราเตรียมการต่อไปนี้ก็คือเราจะใช้พื้นที่ที่มีทั้งหมดนะครับเชื่อมโยงกับหน่วยงานต่างๆ เรามีพืชมีผัก เราพยายามผลักดันให้ได้ตามมาตรฐานเกษตรอินทรีย์นะครับไม่ใช่ว่าเกษตรอินทรีย์ดาวที่1ดาวที่2หรือดาวที่3ตามพัฒนาที่ดินเราจะร่วมมือกับพัฒนาที่ดินเราจะร่วมมือกับชุมชนสมาพันธ์เกษตรอินทรีย์ร่วมมือกับคณาจารย์ของเราพืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งหลายนะครับเราก็จะแปรรูปไปตามที่โรงเรียนอาหารนานาชาติซึ่งเรามีอยู่แล้วเป็นหลักสูตรเชฟในการทำอาหารประกอบอาหารส่วนเป็นวัตถุดิบก็แจกจ่ายประชาชนและนักศึกษาและประชาคมของเรา ในขณะเดียวกันเราก็ต้องมีพืชผักแล้วนะเรายังมีปลา มีกุ้ง เรามีบ่อปลาบ่อกุ้งสำหรับนักศึกษาที่เรียนเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเรามีสัตว์กีบแล้วก็สัตว์ปีก ซึ่งเราจะพัฒนาเรื่องไข่และก็เรื่องของพันธุ์สัตว์ทั้งหลาย สิ่งต่างๆเหล่านี้นักศึกษาสามารถเก็บประสบการณ์เอาไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพและไปทำมาหากินได้ ในขณะเดียวกันเราก็มีอาหารแปรรูปอาหารในฟู้ดไซน์กับหลักสูตรเชฟในการแปรอาหารเพื่อใช้ประโยชน์ในการ ให้เกิดมูลค่าในฤดูที่ขาดแคลนได้ในเรื่องของการต่อยอดในครั้งต่อไปนะครับการแปรรูปอาหารเนี่ยเราก็จะมี PBIU Shop เป็นศูนย์ขายผลิตภัณฑ์ด้านอาหารโดยใช้ส่วนหนึ่งใช้ของมหาวิทยาลัยส่วนหนึ่งของใช้ชาวบ้านที่เราเป็นศูนย์ตั้งอยู่ในพื้นที่ต่างๆที่เป็นกลุ่มเกษตรอินทรีย์มาจำหน่ายที่นี่ผมคิดว่าตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่เราจะทำงานเราคิดว่าต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้นอกจากเกษตรอินทรีย์แล้วเนี่ยโซนทางด้านที่เราเห็นด้านนี้นะครับเราจะทำเป็นสวนพักผ่อนของบุคลากรที่อยู่ภายในทั้งนักศึกษาที่อยู่ภายในประมาณ 2-3 พันคนทั้งบุคลากรอีกประมาณ 300-400 คนนะครับจะมีละสวนดอกไม้สามารถพักผ่อนในยามเย็นได้พาลูกหลานมาได้ในขณะเดียวกันมีพืชพันธุ์พืชผักผลไม้ในการที่จะมาดูเรื่องความพักผ่อนหย่อนใจเพราะนั้นคิดว่าเราผนวกเอาสวนสาธารณะมาไว้ในมหาวิทยาลัยเพื่อประชาคมของเราสองเราผนวกจะเอาสิ่งต่างๆพืชและสัตว์ที่เราเลี้ยงเนี่ยนะจัดระบบระเบียบสังคมใหม่และให้ใช้ทั้งความรู้ทางด้านทักษะทางด้าน IT ทางด้าน AI วิศวกรรมเข้ามาช่วยกัน เป็นสนามฝึกไม่ใช่เด็กเกษตรอย่างเดียว ของเด็กวิศวะทั้งเด็กทางด้านไอทีเด็กด้านการตลาด เด็กทางด้านพยาบาลศาสตร์ที่เรียกว่าเอาแพทย์แผนไทยมาใช้ประโยชน์ร่วมกัน ตรงนี้จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่สำคัญ และสิ่งต่อไปทุกวันนี้นะครับ เราจะไม่ได้อยู่แค่ศูนย์เรียนรู้ตรงนี้ เราจะขยายศูนย์เรียนรู้ไปยังชุมชนต่างๆ ตอนนี้เรากำลังสร้างคู่ขนานกับชุมชนที่ร่วมมือกับเราอยู่แล้ว และเราจะใช้ชุมชนส่วนหนึ่ง เช่นชุมชนช่องสแก หรือชุมชนที่อื่นที่เราไปสร้างไว้นะครับ กลับมาพัฒนาโดยใช้ภูมิปัญญาถิ่นมาพัฒนาร่วมกับคณาจารย์ของเรา สิ่งที่ได้สำคัญอย่างยิ่งก็คือเทคโนโลยีหรือความรู้ที่ชุมชนได้จากการฝึกปฏิบัติที่นี่ ไปสู่ชุมชนที่รับผิดชอบในพื้นที่ของตนเอง เป็นชุมชนตัวอย่างต่อไปในอนาคตครับ ในนามของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนะครับ ก็เป็นห่วงเป็นใยทั้งส่วนที่คนในประชาคมของมหาวิทยาลัย นักศึกษาเราที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆ รวมถึงประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และที่อื่นๆครับ วันนี้โรคระบาดโคโรนาหรือที่เราเรียกว่า โควิด -19 ระบาดอยู่ทั่วไปเป็นทั่วโลก ไม่ใช่เฉพาะคนที่ในเพชรบุรีหรือข้างเคียงเท่านั้น การดูแลสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ใช้เครื่องป้องกันสิ่งต่างๆ ที่ทางส่วนรัฐบาลหรือหน่วยงานต่างๆ ที่สนับสนุนให้จะดำเนินการดูแลตนเองให้ปลอดภัย และผมเชื่อว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีเป็นศูนย์กลางแห่งความรู้ของจังหวัดและภูมิภาคตะวันตก เราก็พยายามทำสิ่งต่างๆ เหล่านี้ช่วยเหลือ ไม่ว่าเป็นการเผยแพร่ความรู้เรื่องโรค โควิด -19 เรื่องการป้องกัน เรื่องหน้ากาก เรื่องเฟสชิลด์เรื่องตัวเครื่องมือฆ่าเชื้อโรคทั้งหลายให้กับสถานพยาบาล ทางด้านการแพทย์บุคลากรทางการแพทย์ เราก็พยายามอย่างต่อเนื่องแล้วครับ เราคิดว่าเราจะไปด้วยกันนะครับ ตามนโยบายของรัฐบาลคือเราจะไม่ทิ้งกัน เราจะสำเร็จและสุดชัยชนะของการต่อสู้กับโรคระบาดครั้งนี้ ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีครับ
Hotline Thailand.